愛すべき星を守るため慈しむは己の野望燃え盛るデュエルの彼方へ強き者よ立ち上がれ Go ahead 正義を今呼び覚ませ Go ahead 邪悪な闇を打ち破れ Dead Light 祈りさえ叫びへ変わる End the fate 罪深き欲望よゼロになるまで火花を散らせ駆け抜けろファイ己の美勝利の日を神を切り裂く Stand and fight 光と闇の戦いへと血に飢えた刃で敵を撃ちまくれ。罪の果てに勝ち残る力が伝説になる。 Take the fight!
นะครับผม Cap Game TV ครับอยู่กับเกม Heroes'vs นะครับผมหลังจากที่เราห่างหายกันไปนานแสนนานนะ โอเควันนี้เราก็กลับมาอยู่กับเกม โอ้แบบสะใจเลย เดี๋ยวผมขอไปกลับปรับตั้งค่าแป๊บนึง กด Start Button นะ วันนี้เราจะมา เล่นโหมด วี เอส กันนะ โอเคเราจะมาเล่น โอ้กับพี่กับพี่ นะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเป็นฝ่ายฮีโร่กัน เริ่มจาก เออ เอา Nexus ศัตรูของเราก็คือ ดาร์ซากิ อันนี้ด่านนะด่าน ด่านอุลตร้าแมน อันนี้คือเลือกเพลงนะผมจะเอาเพลงของ Nexus โอเคลุย วัดวัดโอ้ยมืด วัดวัดวัด วัดวัด วัดวัด โอ้มืดเลย เออผู้ชมครับ เกิดผิดพลาดทางเทคนิคเล็กน้อย
誰かに受け継がれ再び輝く。
โอเค ว้าว เอ้ย เจอเจอดิครับหนีก่อน โอ้ อือ เอาดิ โอ้ นี่ นี่ อือ โอ้ โอ้โหโอ้โหโอ้โหเอาบ้าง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  เอาบ้าง เอาบ้าง เออ โอ้ เอาเว้ยทำไมเกิด เจออาการลำแสงความมืดมิด นี่ ตายยังเนี่ย เอาแล้วมาแล้ว เอ้ยเอ้ยเอ้ย Finish เออเออ winner โอเคแล้วกลับมากลับมาเมื่อกี้ เออเกิดอาการเด้งนิดนึงนะ แล้ววันนี้เราก็จะเอ้ย ก็จะมาต่อกันต่อ จากที่เราเล่นเล่นซ่าไปแล้วแล้วก็จะเบนิวส์ กันบ้าง แน่นอนนะ
世は暗黒の支配者。
มนุษย์ดาว Emperor แล้วก็ ด่านเหมือนเดิม ทุกคนทำไปครับดูเลย ตึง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 
最後まで諦めず。
เจ้าเจ้า
これでどうだ。
เอ้ยเอ้ยมาเอ้ย นี่นี่เจอ อือ นี่นี่ เออรีโตซะ เออเจอซัดไม่ยั้ง Finish him. เออ ว้า โอ้โห โกงเหรอครับ โกงเหรอเออ เอาบ้าง เออ เจอลำแสงยิ่งใหญ่ เดี๋ยวตัวต่อไป ตัวสุดท้ายของวันนี้ เซโล เซโลเซโล
さあ来い、ぶっ飛ばしてやるぜ。
さあ来いどうぞ。さあ
今から本当の恐怖を見せてやる。
ウルトラマンベルベルเป็นซีโร่ไง
俺はウルトラマンゼロ、
โอ
セブンの息子だ。貴様に俺様の相手が務まるのか。
้ ทำไม ดูเวเลยมันตลกดี มาเลย เพลงก็มัน เออ เออ อีกเลย โอ้ อ๋อใช่ใช่ใช่ ทำไมไม่ขยับนะครับไม่ขยับนะ เอ้ยอีกนิดเดียว โอ้โหโอ้โอ้ โอ้ เดี๋ยวดิโอ้ ว้า กว่าเราจะปล่อยเลย จะไรเดอร์คิก นี่เจอ ไปเว้ย เออเอาโดนได้ไงวะ อีกเลย โอ้ ซีโร่สลักเกอร์ ซีโร่สลักเกอร์ โอ้โอ้ ขีเธอ โอ้ยอะไรฮะเอ้ย เอาไปกิน โอ้ จบแบบสวย จบไปแล้ว